สวัสดีจ้า มื้อนี้ปางสิพามาเฮ็ดแหนมซี่โครงหมูทอดค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ หมู 1 กิโลค่ะ ปางจะใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ กับเครื่องตำที่เราตำไว้นะคะ เราจะใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ เกลือค่ะ ผงนัว แล้วก็ใส่ข้าวค่ะ ข้าวนี่จะเอาไปล้างน้ำนะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนจั่งมาใส่นะคะ เป็นข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็ขยำขยำเข้าให้มันเข้ากันเลยนะคะ อาจจะขยำให้มันเข้ากันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันค่ะ ชิมเอานำนะคะ เอารสชาติตามที่เจ้าของมักเอาเลยนะคะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วค่ะ ปางจะเอามาอัดใส่ในกล่องเลยนะคะ แต่ว่าจะใส่ถุงพลาสติกรองก่อนนะคะ พยายามอัดเข้าไปให้มันแน่นๆ เวลา 2-3 มื้อมามันจะเปรี้ยวนะคะ แล้วน้ำของหมูมันก็จะออกมาเองแหละค่ะ อัดให้มันแน่นค่ะ พออัดเสร็จแล้วนะคะ อัดใส่กล่องให้มันแน่นๆเสร็จแล้ว มัดปากถุงค่ะ เอาหนังยางมัดปากถุง แล้วก็ตามด้วยฝากล่องปิดนะคะ เก็บไว้ 2-3 มื้อนะคะ เดี๋ยวก็มาเบิ่งใหม่กันเลยค่ะ ค่ะ หลังจาก 3 มื้อผ่านไปนะคะ น้ำหมูก็เริ่มออกแล้วนะคะ นี่เห็นบ่ ออกเปรี้ยวแล้วค่ะ ปางจะเอาไว้อยู่อุณหภูมิห้องนะคะ บ่ได้เอาเข้าตู้เย็นค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งข้างในกันเลยนะคะ เปรี้ยวกำลังได้ที่เลยนะคะ เอาไว้ 3 มื้อ ถ้าไผมักเปรี้ยวแฮงก็เอาไว้อีกจักมื้อสองมื้อค่อยกลับมากินนะคะ เดี๋ยวปางสิเอามาทอดจักครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ นี่ นี่ เนื้อแข็งแข็งค่ะ เนื้อแข็งดีดี นี่ นะ ปางจะเคี่ยวเอาเศษข้าวออกจักหน่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อเวลาไปทอดแล้วมันสิบ่ได้ไหม้แฮงนะคะ ตอนนี้ปางตั้งน้ำมันไว้แล้วนะคะ เตรียมทอด นี่เอาลงมาทอดเลยนะคะ ปางจะใช้ไฟปานกลางค่ะ ไปถึงอ่อน แต่ว่าจะบ่ใช้ไฟแฮงนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุกนะคะเนาะ ปางจะใส่แหนมลงไปส่ำพอดีนะคะ ปางจะบ่ใส่หลายค่ะ มันจะแออัดเกินไปนะคะ พยายามกลับนะคะ กลับคอยเบิ่งอยู่ตลอดค่ะ เดี๋ยวปล่อยไว้เดี๋ยวมันจะไหม้เอานะคะ แหนมที่ปางทอดมาก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวปางจะไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มีให้ปางมาโดยตลอดนะคะ ถ้ามักหรือว่ามีประโยชน์ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ปางนำแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ